ถ้าให้คุณเลือกวิธีการในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม หลายคนอาจจะเสนอให้คุณปลูกต้นไม้สักหนึ่งต้น แต่เมื่อมนุษย์อย่างเราต่างมีความต้องการที่ไม่สิ้นสุด บางทีต้นไม้คนละหนึ่งต้นอาจจะไม่เพียงพอ จะดีกว่าไหมถ้าเราทุกคนช่วยกัน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลดและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้คุ้มค่า และปลูกจิตสำนึกให้กับต้นกล้าที่กำลังเติบโต เพราะการปลูกทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพหนึ่งคน อาจช่วยสิ่งแวดล้อมของโลกให้ยั่งยืนได้มากกว่าการปลูกต้นไม้นับพันต้น เริ่มต้นวันนี้เพื่อสิ่งแวดล้อมของเราที่ยั่งยืน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน